นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องใส่คนปวดทั้งรถหกล้อนะครับสบายสบาย ปล่อยปล่อย อู้ยพอพอโยยพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่คือผานดันใบมีดของฟอร์ด หกพันหกสิบนะครับนี่ สูง นี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้กะมา ติดเครื่องยกมันนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับอยู่บ้านนาดีนะครับ อำเภอหนองแสงนะพี่น้องอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองแสงเลยครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ที่เป็นฟอร์ดนะครับพี่น้อง ครับให้ช่างกำลังติดตั้งอยู่นะครับ เครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับพี่น้องติดฟอร์ดนะครับฟอร์ดรุ่น หกพันหกร้อยสิบนะครับ นี่ครับกะ รถเก่าอยู่นะครับแต่ว่ากะติดตั้งได้คือเก่านะครับพี่น้อง ครับวันนี้มาไกลนะครับมาอุดรนะครับพี่น้อง มาหอดแต่เช้าครับ อันนี้ก็กำลังสิจ่อหูแล้วก็ขันน็อต กำลังเนี่ยครับกำลังลงมือเห็ดนะครับคือ เห็ดมาจากบ้านนะครับเห็ดเห็ดมาจากอูแล้วก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ครับกะที่คล้ายๆนี่ครับสำเร็จรูปมานะครับพี่น้อง เฮ็ดได้ทุกรุ่นนะครับขอให้มี ขอให้สร้างนะครับขอให้มี ตัวอย่างไปเบิ้งนะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับติดต่อติดตั้งนอกสถานที่นะครับหรือว่าผู้ใดสะดวกนะครับก็เอารถ แก่ไปอู่ได้นะครับอยู่ บ้านหนองม่วงนะครับอำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับไปได้นะครับอู่ช่างกรนะครับ อันนี้เพิ่นก็เอามายกแล้วก็ ที่ เพิ่นไถพร้อมนะครับไถแล้วก็ยกพร้อมนะครับหัวมันเขาเจ้าดีดีนะครับ แม่แล้วเอารูปให้เบิ่งนะครับอันนี้ก็เพิ่น ไถหัวแล้วก็สี สียกไว้พร้อมนะครับสามารถไถพร้อมยกพร้อมได้นะครับเครื่องอัน เครื่องยกมันอันนี้ประสงค์นะครับเอาไว้ยกไม้ยกไหลก็ได้นะครับ ผู้ใดเห็นไม้ยกขาก็สามารถยกได้นะครับหรือว่ายกหัวตอหัวยังได้เบิดนะครับ ยกเข่าขึ้นเล่าก็ยังได้นะครับนี่ ยกได้สูงนะครับรถสิบล้อหกล้ออีตุกรถปิกอัพได้เบิดนะครับ ใส่ได้หลายอย่างนะครับบ่แม่นเฉพาะยกหัวมันนะครับอันนี้ เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้นะครับ คันหนึ่งก็เฮ็ดอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆหมดแล้วครับพี่น้อง นะครับเบิ่งให้ทางเพิ่น ติดตั้งนะพี่น้องเดี๋ยวจะคอยถับมาเบิ่งว่ามันจะยกได้สูงส่ำใดนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะครับเฮ็ดมาจากอู่พุ่นนะครับ มาไกลนะครับวันนี้มาไกล บ้านหนองแสงนะครับอำเภอไอ้บ้านนาดีอำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรนะครับ แยกทางเข้าบ้านห้วยเกิ้งนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปวิดีโอครับพี่น้อง ราคาก็ตามระยะทางนะครับใกล้ๆนะครับพี่น้อง อาจจะบ่ตายตัวนะครับ ราคาถ้าเราไปติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ถ้าไกลกันราคาที่สูงขึ้นไปจักน้อยนะครับ ตามตามระยะทางนะครับ คือข้อดีคือลูกค้าบ่ต้องเอารถมานะครับ ลูกค้าที่ว่ามีรถ บ่มีรถสิบล้อจังซี่นะครับ อยากเอารถเออแต่ว่าอยากติดตั้งแต่ว่าบ่มีรถมาหรือว่าจ้างรถเขาเจ้าแพงจังซี่นะครับ พวกเขาก็สินะครับไปติดตั้งให้อยู่หน้าบ้านนะครับ คือจังบ้านนี่นะครับบ้านอยู่บ้านนาดีนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าไกลเนี่ยก็ราคาก็ดี ค่ารถค่าลานะครับ พี่น้อง ก็ธรรมดานะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดใช้เนี่ยครับ ฐานนะครับ ฐานของฟอร์ดนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้คือเขาเชื่อมเชื่อมติดเอาเลยนะครับ ในฐานของฟอร์ดครับ สร้างก่อนกำลังเชื่อมอยู่นะครับ เชื่อมบ่หลายนะครับ อันนี้ก็คือฐานเขาก็มาเอามาเชื่อมอยู่นี่แล้วนะครับ พวกฐานพวกอย่างเขาเพราะว่าเขาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ มันอาจจะมีผิดพลาดพลาดบ้างนะครับเขาก็ต้อง เอามา ไอ้เชื่อมอยู่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเขา ญาติมันได้แก้นะครับ อันนี้จะเป็นแกนนะครับ แกน แกนมีสลักพร้อม หลายติ เบียกพริกอะ หลายคัก นี่นะครับ เดี๋ยวก็ที่ยกกับพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ยกขึ้นไป ไอ้ นะครับ ใส่สลักนะครับ ใส่คอมันนะครับ คอยก แล้วก็เอากระบอกขึ้นมานะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่พ่นสีพ่นนั้นก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ค้ำไว้นะครับแล้วก็ยกแถวแถวนี้เพิ่นว่ามีอยู่แต่ว่า บ่ทันได้มี หลายคันนะครับ แต่ว่าคนคนละอย่างกับของพวกผมนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่แถวนี้ก็ยังใส่ใส่คนปลดบนรถหกล้ออยู่นะครับ แต่ว่าของผมไอ้ของพวกผมนี่คือ บ่ได้บ่ได้ใส่คนปลดอยู่บนรถหกล้อนะครับ คือคนขับเป็นคนปลดเองนะครับ กับเฮาที่มีแนวดึงนะครับ เป็นสายไอ้สายสลิงนะครับ สายสลิงนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปพุ่นนะครับ ใส่แกนแล้วก็ใส่ตัวยกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ พี่น้องมาที่นี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับ ได้สายไฮดรอลิกไม่พร้อมนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ก็เอากระบอกใบมีดให้พี่น้องขึ้นมานะครับ มันก็ยกขึ้นนะครับ อันนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้เบิดนะครับ พวกนี้ก็ถอดออกได้นะครับ อันนี้ก็สายไฮดรอลิกไม้นะครับอันนี้ กระบอกนะครับ กระบอกเดิมยกได้สูงนะครับ เป็นไงด้วยนี่ อืมเอาเอาดีๆ อันนี้สร้างอยู่อุดรนะครับนี่สร้างอุดร กูแก้วนะครับ สร้างตรงมาจากกูแก้วเลยด้วยนี่ นี่ครับ ยกขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกด้วยนะล็อก เลื่อนได้ทุกระดับนะครับ มักสูงมักต่ำเลื่อนเอานะครับ นะครับกระบอกกระบอกของใบมีดนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดสองระบบก็ต้องเอารถไปลานนะครับพี่น้อง รถไปลานได้นะครับแต่ว่าถ้าเอา ระบบเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าลองมันผู้ใด สูงๆนะพี่น้อง มันก็ได้ถอดค้านที่เขานะครับถ้ามองใดที่ว่าเขาเจ้าเป็นร่องมัน สูงๆนะครับแล้วเขาที่เขาที่ไถพร้อมนะพี่น้องเขาเขาจะได้ถอดค้านตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าค้านตรงนี้นะมันที่ได้มันที่ไถ คือว่ามันมันมันสิขูดไอ เงามันขึ้นเบิดนะครับเนี่ยมันถึงหักเบิดนะครับเพราะฉะนั้นแถวบ้านผมเขาจะบ่ใส่ค้านนะครับเขาจะถอดค้านออกค้านค้านใบมีดออกเบิดเลยนะครับ นะครับแล้วผมก็เอาเอาตัวนี้นะครับ ขึ้นไปใส่งานแทนนะครับ เพราะว่าถ้าลองมันเขาสูงนะเขาต้องได้ถอดค้านค้านดันออกอยู่แล้วนะครับ หลังจากพอจะหนาให้หนาหน้ามาเขาเขาก็เอากระบอกตัวนั้นนะครับมาลงตัวนี้ก็บ่บ่ถอดออกก็ได้นะครับเอาแต่ห่วงมันนะครับห่วงยาวๆพูนะครับ ออกนะครับแล้วก็นี่ก็ไถให้ไถนาก็ได้บ่ต้องถอดออกก็ได้นะครับ อันนี้เพิ่นก็คือเพิ่นที่ถอนมันนะครับ ไอ้พอเราติถอนมันนะครับอันนี้ก็เป็นฐาน ฐานไถพร้อมทั้งไถทั้งยกนะครับ นี่คือทั้งเพิ่นไถไอ้ หัวมันพร้อมแล้วก็ ในขณะเดียวกันเพิ่นก็ยกพร้อมนะครับไถเสร็จเพิ่นก็ยกพร้อมนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตัวค้ำนะครับค้ำ ค้ำพวกเนี่ยครับข้อข้อที่ว่าสูบห่วงมันนะครับนี่ก็จะเป็นห่วงนะครับพี่น้อง แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็อยู่พี่ครับ อุดรไปครับมันนี่ ตัวนี้กำลังนี่ครับใส่ให้ให้โรลิกอยู่นะครับ ครับใกล้ติดเสร็จแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าฝนฝนตกมาแห้งๆนะครับ เริ่มจะรอแล้วนะครับ เริ่มจะรอแล้วนะครับ อันนี้ขายได้นะครับพี่น้องขายได้ ก็ได้โยกไปเบิ้งอยู่ครับแต่ว่ากำลังประกอบเสร็จนะครับนี่ กำลังประกอบแล้วนะครับ โอ้ยฝนเบิ่งพี่น้องฝนนะ ฝนคักฝนเนี่ยตกแห้งคักแห้งเนี่ย เครื่องยกมันนะครับกำลังประกอบเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะยกไปเบิ้งแต่ว่า ฝนนะครับตกแห้งครับพี่น้อง อันนี้เป็นหกพันหกร้อยสิบนะครับของฟอร์ดนะครับ ทีมงาน ช่างกรนะครับบ้านหนองม่วงอำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมาเลยพี่น้องอยากใช้บริการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไปให้นะครับพี่น้อง ติดนอกสถานที่นะครับ กะ ราคากะนอกสถานที่กะระยะทางใกล้ไกลนะครับ สอบถามหรือว่าโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งฝนนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  นี่เป็นระบบกระบอกเดียวนะครับ อ่ะครับพี่น้องปฏิหลังจากประกอบเสร็จนะครับที่ยกกับพี่น้องเพิ่งยก อันนี้คือใบมีดผานดันของฟอร์ด หกพันหกร้อยสิบ นะครับ พี่น้องไปสั่งน้ำหนักเอาด้วยว่าหนักเท่าไหร่นะครับว่ามันจะยกขึ้นบ่นะครับ อันนี้คือยกยกใบมีดนะครับ ของฟอร์ดนะครับ นะครับบ่มีดินเลยครับ ยกขึ้นยกลงได้ของบ่มีติงเลยครับพี่น้องเบิ่งนะครับบ่มีโกงบ่มีหยังเลย ยกขึ้นยกลงด้วยนั่นครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับนั่นบ่มีดินนะครับ แล้วผานดันตัวนี้ยังหนักนะครับ พี่น้องนี่พอพอเอาออกไปข้างนอก ถอยถอยเอาลง อันนี้ใส่สลิงดึงขึ้นนะถอยไปข้างนอกไปยก อันนี้คือยกผานดันออกไปไว้นะครับ <laughs> ค่อยๆเด้อไปลงอีกเออละไปยกยกพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่คือผานดันใบมีดของฟอร์ด หกพันหกสิบนะครับนี่สูงนี่นะครับสุดยอดนะครับพอไอ้พอแล้ว ยกขึ้นละผานดันนี่ประมาณห้าสี่ถึงห้าร้อยโลนะครับนี่ผานดันตัวนี้บ่มีดินนะครับสุดยอดมากนะครับเอาไปไว้พุ่นไอ้เอาไปไว้ข้างๆให้ไอ้พอแล้วนั่นเออละเพิ่นกำลังแต่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องสิพาพาปล่อยเบิ่งพร้อมนะครับอันนี้คือยกผานดันนะครับนี่ยกผานดันไปไว้นะครับอันนี้เขาเฮ็ดกระบอกเดียวนะครับพี่น้องเพิ่งติดตั้งติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยตู้เอาไว้นั่นละเดี๋ยวติดทดลองปล่อยนะครับเดี๋ยวอันเอาของหนักใส่นะครับอันนี้พอแล้วสิไถพร้อมแล้วก็สิไอ้ยกขึ้นรถรถสิบล้อแล้วเรามีสิบล้อกับรถหกล้อนะครับนัดเอาอันพานั่นมาไว้แหม่บักสูงเลยพี่น้องเลยพุ่นพอแล้วพอแล้วไม่ต้องสูงปานนั้นเอาลง <laughs> เปิดผ่าดำผ่าดำเอาลงตามด้วยลงตามเลยนะครับลงเขายืดยืดคอออกไปได้อีกนะครับอันเราเอาเอาจำเป็นก่อนเรื่องมาผ่าเขียวมา ยกด้วยช่างยกขึ้นยกลงด้วยให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วย คุณนะครับฝากรถสิบล้อก็ยกถ่วมหัวนะครับนี่ รับรองว่ารถสิบล้อบ่ยกซ้ำนี่หรอก ระดับห้าเมตรขึ้นไปนะครับ บ่มีดินเลยครับ แล้วก็บ่จำเป็นต้องเอาสองกระบอกพี่น้อง เอากระบอกเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วครับลดต้นทุนเนาะพร้อม หลายๆคนเพิ่นบ่เคยใส่เพิ่นเอาสองกระบอกนะครับ ตากฝนเลยลูกพี่ <laughs> หาแนวหนักๆพอมาใส่ไปที่นี่ เอาเกี้ยวข้างหลังได้ไหม เอาไม้ใส่อีกมันบ่หนักเด่นนะ เอาไม้โดนนี่เลยนี่ เจ้า เอาไม้โดนนี่เลยนี่ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเอาไม้อีกก่อน <laughs> ฝนตกพอดีพี่น้องรีวิวพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เออเรานั่นละ เอาอีกเอาอีก มันเบาโพดมันเบาโพด พอแล้วพอต้องยกขึ้นสูง ทดสอบทดสอบเอาเฮ็ดเสร็จแล้วนี่ไปไต่อึ้งต่อเอาเลยโอเคเอาขึ้น นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องใส่คนปวดทั้งรถหกล้อนะครับสบายสบาย ปล่อยปล่อย อู้ยพอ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 แล้ว ทำนั่นละ โอเคทำนี่ละบ่ได้แบกอีกต่อไปนะครับบ่ได้มีเครื่องนี่ พวนบ่มีดินพร้อมนะครับพี่น้อง ครับติดต่อกับพอไพบูลย์ได้ไหมพอพอไพบูลย์ใช่ละไม่สัมผัสเนี่ย เป็นไดได้เครื่องนี่พอเขาทาพอ
เขาได้อยู่เขาได้อยู่
เขาทาอยู่ตะกี้เฮ็ดเฮ็ดจังไดเอาขึ้นรถ
โยนขึ้นละ
โยนขึ้นเอาเป็นไดเมียบ่
ใหญ่มันหัวใหญ่
หัวใหญ่โอ้บัดที่นี่มันตะกอนกับแบกคนละเนาะบัดที่นี่ก็เลยโยนเอา บัดที่นี่สำบายแล้วใส่เครื่องนี่มานะครับ อันอยู่อยู่บ้านใดพอบอกพี่บอกน้องเขานะครับเพิ่นอยากได้อยู่อยู่บ้านเฮานี่นะ
บ้านหน้าดี
บ้านนาดี
ตำบลหนองแสงนี่แหละ
ครับ อำเภอหนองแสงเนาะอุดร
ตำบลหน้าดีพร้อม
โอ้นั่นแหละครับพี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไปให้นะครับ สำหรับเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับราคาก็ตามระยะทางนะพี่น้องใกล้กับที่บ่สูงนะครับไกลก็ตามระยะทางนะครับเอามาส่งถึงทีหรือว่าผู้ใดอยากกันเอาไปติดอยู่ร้านก็ได้นะครับถ้าผู้ใดสะดวกเอารถไปนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์ดหกพันหกนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับวันนี้ก็มาติดเครื่องยกมันนะครับกับสร้างกรนะครับผมครับสำหรับวันนี้เอาไว้ทับเนียงผมสวัสดีครับ